ปัก YouTube ไว้ไงก็ เจอดิทัวร์ลงอ่ะ ไม่สนอ่ะกูรับคำขอโทษเป็นเงินสดเท่านั้นอ่ะกูจะให้คนดูหยุดก็ต่อเมื่อกูได้เงินอ่ะ ป้าเลิกอินเกมได้ไหมผมรำคาญ
เพลงขอปะพี่เขือเขือ
ทำงานอุ้ยไหวปะเนี่ย
สไลด์หูมาฟังคำคุยอะไรวะ
เปอร์
แอดเมอร์
สไลด์หูสไลด์หน้ามึงเข้ามาทำไมกูถามมึงจริงเหรอมึงปัญญาอ่อนปะเนี่ยไอ้เหี้ย
เปอร์
พี่คือหัวหน้าแก๊งอะไรครับ
พันธุกรรมไอ้เหี้ยจะได้ไม่ต้อง
ไม่เล่นเลยวะ เออ เออจบไป ก็จัดอีกสัก นี่
เฮ้ย
ยัดกูไอ้ที่นั่น เออไอ้ที่นั่นแหละ
เออ มึงจะโปทำไมวะ
ช่วยอะไรวะโทษ
อุ้ย
โอ้ยเหี้ยไม่โดนเลยใจร้าย
อุ้ย
เฮ้ยเจ๊มันเอาจริง
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย อุ้ย
ตายแล้ว
จริงๆใช่ไหมเธอจึงเลือกไปเธอบอกฉันไม่